สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะต้อยมาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับ step ชุด B'I นะคะชุดที่ 3 ที่ต้อยเพิ่งออกไปนะคะเผื่อบางคนที่ยังไม่ได้หรือบางคนอยากจะทำความเข้าใจท่านะคะต้อยมาแจงท่าให้ดูช้าๆแล้วก็บอกเทคนิคหรือการก้าวขึ้นลง step ที่จะทำให้เรา ได้เต้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็คล่องตัวขึ้นแล้วก็จะได้ ฝึกทักษะกันไปได้เร็วขึ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ ค่ะก็จะทำท่าให้ดูช้าๆนะคะเผื่อว่าใครอยากจะได้ท่ามาฝึกหรือเวลาเต้นเราก็จะได้คล่องขึ้นแล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับท่าแล้วก็บล็อกนี้ได้ง่ายขึ้นแล้วสามารถเต้นตามใหม่หรือจะเต้นตามในครั้งต่อไปหรือสามารถติดตามกับคลิปต้อยได้ง่ายขึ้นนะคะบล็อกนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด2ชุดนะคะก็คือ48 48นะคะก็คือบล็อกแรกเดี๋ยวมาดูบล็อกแรกกันก่อนนะคะก็คือ48แรกนะคะต้อยก็จะเริ่มจาก step kick นะคะ step kick step kick ลงมา step kick ขวาวางถอยแล้วก็ขาขวาค่ะมาชัดชัดชานะคะแล้วก็ pivot ด้วยซ้ายเต็มไปเลยค่ะ4จังหวะ แล้วก็ซ้ายขึ้น ซ้าย step Latino Latino นะคะ stomp หมุนไปทางซ้ายยกขวา วางนะคะแล้วก็ย่ำซ้ายย่ำขวา stomp เดินต่อเลยค่ะวางนะคะวางซ้ายอันนี้เรายกขวานี่ ลงมาแล้วก็หมุนตัวนะคะ spin จุดต่อไปก็คือก้าวขวา low L นะคะ เปิดตัวเปิดทางขวาแล้วก็ต่อด้วย mambo cha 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 นะคะแล้วก็จะเป็น starboard หนึ่งครั้ง หรือเราจะ side leg ก็ได้นะคะหรือจะ leg curl ก็ได้ท่านี้ได้หมดนะคะเดี๋ยวต้องใช้ด้านข้างหรือได้ให้ได้เราได้เต้นกล้ามเนื้อได้เกือบทุกส่วนด้วยต้องก็เลยใช้ side leg หรือว่า star นะคะ อันนี้ข้างซ้ายค่ะก็จะเป็น step kick step kick ถอยถอยชัดชัดชา pivot ค่ะขวาก้าวเลยค่ะ step Latino Latino หมุน stomp ยกซ้ายย่ำย่ำค่ะตอนย่ำเนี่ยเราใส่สะโพกไปด้วยก็ได้นะคะท่าจะสวยขึ้น วางขวาค่ะนี่ หมุนตัว turn ออกก้าวซ้าย step นะคะ low L แล้วก็ mambo cha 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 ค่ะ ซานะคะปึ๊บนะคะนี่คือของบล็อกแรกนะคะ48จังหวะนะคะ ค่ะคราวนี้มาดูชุดที่2ก็48เหมือนกันนะคะโดยเริ่มจาก turn step rock turn step rock back นะคะ turn step วางขวาลงมา rock ก่อนแล้วเราก็ค่อย double knee tap แล้วก็ยก turn ตัวด้วยแล้วก็ลงคล่อม step หรือว่าเรียกว่า straddle นะคะแล้วก็มาเป็น double knee นะคะ double knee เราเรียกว่า step double knee นะคะ แล้วก็ cha cha over ซึ่งโทษนะคะ step double knee ตรงนี้จะมาที่ตอนหลังที่ต้องเปลี่ยนเป็น cross นะคะก็เหมือนกันจังหวะก็เหมือนกันนะคะโอเคพอเรามา step นะคะ cha cha over cha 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 over rock back หมุนค่ะ แล้วก็ step touch turn ขึ้น step step touch เอววิดวางซ้ายเอวิดขวาเอวิดแล้วเราก็ค่อย kick side cha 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 หมุนไปเลยค่ะ วางขวาซ้ายลง step mambo pivot ออกมานะคะแล้วก็มา double stomp โอเคซ้าย turn 1 2 3 4 double tap switch พร้อมกับ turn ตัวลงคล่อม step double cross วางแล้วค่อย cha cha over นะคะหมุน step touch turn 1 2 3เอวิดเอวิดแล้วก็ kick side cha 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 หมุนไปด้วยค่ะขวาลงปึ๊บซ้ายย่ำ pivot หมุนออกมาปึ๊บ double stomp จบนะคะจบก็คือ48 2ชุดนะคะอย่างของท่าบล็อกที่1เนี่ยค่ะเวลา step kick ใส่ cha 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 แล้วเราจะเหมือน step kick ถอยลงมาค่ะแล้วก็ขาขวา cha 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 ดึงขวาไป cha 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 นะคะค่ะใครอาจจะมีปัญหา cha cha ลองฝึกค่ะฝึกไปบ่อยๆหรือเต้นบ่อยๆเดี๋ยวเราก็เต้นได้ค่ะคลิปนี้ไม่ถึงกับว่ายากมากนะคะแล้วก็เทคนิคการขึ้น step นะคะขึ้น step ให้ขึ้นเต็มเต็มขานะคะการก้าวเต็มเต็มขานะคะก้าวเต็มเต็มนะคะอย่าขึ้นแค่ครึ่งอย่างนี้นะคะเวลาก้าวให้ก้าวเต็มเต็มแล้วก็เวลาใช้การมอง step อย่าก้มมองค่ะใช้การชำเลืองมอง step นะคะใช้การชำเลืองมอง step ขาขึ้นเต็มเลยให้วางกลางของ step นะคะเวลาลงเราก็ผ่อนน้ำหนักลงมานะคะแล้วก็ใช้อาจจะลงด้วยปลายเท้าแล้วอาจจะใช้ขึ้นเนี่ยอาจจะลงไปที่เหมือนกับน้ำหนักที่เราลงอาจจะลงจากส้นเท้าไล่ลงไปเท้าแต่ตอนลงเนี่ยเราจะลงจากปลายเท้าแล้วน้ำหนักจะค่อยลงไปที่ปลายเท้าโทษค่ะเราจะลงด้วยปลายเท้าแล้วน้ำหนักจะลงที่ส้นเท้านะคะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะขึ้นก็คือส้นเท้าให้ลงมาเต็มเท้า นะคะ เวลาขึ้นก็คือจะส้นเท้า ลงมาแต่พอตอนลงก็ถ่ายลงก็เหมือนจะลงจากปลายเท้าแล้วค่อยลง ส้นเท้านะคะเหมือนการถ่ายน้ำหนักนะคะเต้นไปบ่อยๆก้าวขึ้นลงเดี๋ยวเราก็จะคล่องขึ้น แต่เพียงแต่ว่าเวลาก้าวขึ้น step ให้ก้าวขึ้นเต็มๆนะคะให้อยู่กลาง step ไม่ต้องกลัวค่ะให้ใช้การมองการชำเลืองนะคะ และถ้ายังเต้นแล้วรู้สึกยังไม่คล่องค่อยๆไปค่ะการเต้นกับ beat หรือความเร็วที่ใช้ในการเต้นไม่จำเป็นต้องเร็วมากนะคะของก็ นี่อาจจะเร็วไปสำหรับบางคนหรือว่าบางคนก็อาจจะช้าไปแต่ beat ประมาณนี้ก็คืออาจจะ ก็คิดว่าก็กำลังดีที่มันไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปนะคะ เราก็ลองฝึกกันดูพอเราเริ่มคล่องอะค่ะพอเราเริ่มก้าวขึ้นลงท่าโน้นท่านี้เริ่มคล่องอะค่ะมันก็จะทำให้มีความ คล่องตัวมากขึ้นนะคะ ใครที่ยังเต้นไม่ได้นะคะหรืออาจจะแบบยังตาม step ไม่ทันก็อาจจะต้อง ไปฝึกอีกคลาสหนึ่งหรือเป็นอีกระดับหนึ่งลองไปดูเป็น beginner นะคะ beginner ก็จะสอนตั้งแต่ว่าก็เป็นท่าแต่ละท่าซึ่งก็สามารถเต้นได้เต้นท่าได้ละแต่จะช้ากว่านี้นะคะ ส่วนอีกท่าก็คือจะเป็นท่าช้าๆ over นะคะช้าๆอย่างนี้ค่ะ นะคะนี่คือช้าๆ over จะเป็นขวา นี้ จะมี3จังหวะนะคะแต่ที่ต้องมาบวกของชุดที่2ก็คือมันจะ8จังหวะก็คือ1และ2 3ดึงลงมา rock back 8พอดี1และ2 3 4 5 6 7 8นะคะ ค่ะก็จะเป็นช้าๆ over แรกๆถ้าเรายังเต้นไม่คล่องเราก็อาจจะ1 2 3 4 5 6 7ฝึกอย่างนี้ไปก่อนค่ะก้าวซ้ายแล้วก็ turn ออก หมุนร็อก นะคะสมมุติว่าก้าวขวา นะคะก้าวขวา ขวาซ้าย turn ลงไปอย่างนี้ นะคะ ค่ะ ให้ดูมุมทิศทางที่มันหมุนไปก่อนให้ทำช้าๆไปก่อนเราลองฝึกช้าๆแล้วทีหลังเราค่อยฝึก เหมือนกับควิกหรือว่าก็คือค่อยฝึกกัน ค่อยฝึกการ turn ให้มันเร็วขึ้นแต่เหมือนกับช้าๆขวาเนี่ยมุมที่จะไปก็ขวาซ้ายลงมาอย่างนี้ นะคะถ้าเป็นซ้าย มันซ้ายขึ้น ขวาตามแล้วก็จะ turn ลงไปในมุมนี้ นะคะให้ดูมุมทิศทางว่ามันหมุนไปยังไงก่อนแต่พอเราเริ่มได้ ช้าๆสลับขาลง อย่างนี้ นะคะขึ้น ขวาและซ้ายลงเลยค่ะเรา นี้นะคะนับจังหวะไปด้วยค่ะ1ละ2 3 4 5 6 7 8นะคะแล้วถ้าเป็นซ้าย ซ้ายขึ้น1ละ2 3 4 5 6 7 8นะคะ อีกทีนะคะถ้าเป็นซ้าย1และ2 3 4 5 6 7 8นะคะ แต่ถ้ามันไม่เร็วเนี่ยมันจะอยู่ที่9จังหวะก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะแต่ให้เรารู้มุมทิศทางที่ไปก่อนแล้วเราก็ค่อยฝึกการช้าๆนะคะหรือจะทำบนพื้นก่อนก็ได้ค่ะ1และ2 3 4 5 6 7 8เนี่ยค่ะ นะคะ ช้าๆเนี่ยค่ะหมุนรอบตัวเรา นะคะแต่ถ้าเป็นซ้าย1และ2วางล็อก เนี่ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเต้นช้าๆของบล็อกที่1แล้วก็บล็อกที่2กันดูโดยไม่ต้องประกอบเพลงนะคะแล้วก็ได้เต้นแล้วลองดูว่าขาจังหวะที่9เป็นยังไงนะคะลองฝึกกันไปดูค่ะแล้วพอเราเริ่มคล่อง ถ้าใครที่ยังเต้นไม่ได้เราก็จะได้ฝึกตรงนี้คล่องแล้วก็สามารถเต้นตามต้อยในคลิป Step BI ชุดที่3หรือชุดอื่นๆได้ง่ายขึ้นค่ะโอเคมาดูบล็อกแรกกันนะคะ Step kick 2 3 4 step kick วางวางเดินขวาค่ะชัดชัดชา pivot ค่ะหมุนหมุนก้าวซ้าย step Latino step Latino เปิบเปิบยกค่ะวาง ย่ำย่ำแล้วก็เดินต่อ เปิบเปิบวางซ้ายนี่ยกหมุน ขวาก้าว เปิบ วาง mambo cha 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 นะคะ side leg ขึ้นซ้าย1 2 3 4 5 6 7 8 1ละ2หมุนค่ะ เปิบเปิบก้าวขวา step Latino จะเห็นว่า step ขาเนี่ยขวาซ้ายขวาซ้ายเป็นตลอดนะย่ำปึ๊บ ซ้ายขวาซ้าย ขวาแล้วก็ยกซ้ายเห็นไหมคะมันจะหมุน ไปตามจังหวะมันเลยนะคะ มันจะ flow แล้วก็ smooth ไปเลย ช้าช้า side leg นะคะ จะสังเกตว่าขาพอเหมือนกับพอ base มันจะสลับขาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเลยนะคะลองทำความเข้าใจกันดูนะคะมาชุดที่2ช้าๆอีกที turn 1 2 3 4 double tap แล้วก็ switch turn ตัวด้วยนะคะคล่อง step ลงมา double วาง นะคะแล้วค่อยช้าๆ over rock หมุน ค่ะ step touch เอวิเอวิเอวิตรงนี้ใช้สะโพกช่วย แล้วก็เขม่าท้อง ย่อเข่านะคะสะโพกกับเข่าไปทางเดียวกันนะคะแล้วค่อย kick cha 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 เดิน เดิน วางซ้าย ขวา หมุนเลยค่ะ ปึ๊บ double stomp นะคะซ้ายหนึ่งสอง rock knee tap แล้วก็ sweep พร้อมกับ turn ตัวออกมา มันจะได้หมุนตัวได้ง่ายขึ้นเปิบวางแล้วก็ cross cha cha over ดึงไป rock back spin step touch turn เบิร์บเบิร์บแล้วก็ kick ซ้าย cha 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 เดินเดิน ขวา หมุนค่ะ double stomp นะคะค่ะ ประมาณนี้นะคะโอเค ลองไปฝึกลองไปทำความเข้าใจกันดูนะคะ หวังว่าคงจะทำให้ทุกคนที่สนใจแล้วก็อยากจะเต้น step เป็นอยากจะเต้น step เป็นแล้วก็ได้คล่องขึ้นเก่งขึ้น หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะช่วยทุกคนได้เต้นได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะยังไงฝากติดตามต้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ